โอเคก็ขอครับสวัสดีผมรันกันด้วยผมมีผมอีกแล้วนะครับมีเกมเมอร์ทีวีนะ โอเคนะวันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอปทอยกันนะผม แอปนี้จะเป็นแอปที่ติดตั้ง โดยแบบไม่ต้องเสียเงินนะ โอเค ให้กดลิ้งก์ใต้ล่างคลิปผมนะแล้วคุณก็จะเห็นครับว่าติดตั้งตอนนี้ กดติดตั้งตอนนี้ฮะ แล้วคุณก็รอมันโหลดเสร็จแล้วก็กดติดตั้ง ห้องกดเสร็จแล้วนะกดติดตั้งเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเข้าแอปทอยก็ได้นะหรือว่าจะเข้าก็ได้ ถ้าคุณไปหาเกมที่แบบ อยากเล่นเกมเสียเงินนะ อยากเล่น เกมเสียเงิน อย่างเช่นเกมนี้ โอเค แล้วคุณก็กดแชร์เข้าไปนะ แล้วคุณก็กดเข้าที่ไหนก็ได้ที่ อยากให้ลิ้งก์ของเกมไปวางนะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ลิ้งก์เกม ในการวางนะ โอเค แล้วคุณก็ที่เข้าที่ไลน์ใครก็ได้นี่ของผมจะเป็นลิงก์กดเกมนะกดลิงก์เกมนะ โอเค กดผิด โอเคอ่ะกดเอาใหม่กดแชร์ฮะ เข้าที่ไลน์ ก็รอฮะ ใส่รหัส <laughs> แล้วก็เข้าไปที่ ไลน์ที่คุณอยากจะส่งลิงก์เข้าไป แล้วก็ส่งเข้าไป กดที่ลิงก์อะแล้วก็กดที่แอปทอย กดเสร็จปุ๊บก็จะโหลดดาวน์โหลดตัวนี้ กดตัวแรกกดตัวเกมที่คุณอยากจะโหลด กดติดตั้ง แค่นี้ก็เสร็จละ มันก็ลองติดตั้งเพียงเท่านั้นเองผมจะตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จก็แล้วกันนะผม โอเคนะถ้าพอโหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็ เล่นได้ตามปกติเลยฮะ โอเคก็เนี่ยเห็นไหมแล้วก็สามารถเล่นได้ตามปกติละ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ชอบก็ลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะผมบ๊ายบายฮะ